นี่เป็นจานคลัตช์นะครับ เอ่อ จุด ของรถกอล์ฟนะฮะตัวนี้จะทำหน้าที่วิ่งเข้าออกเพื่อบีบ สายพานรถกอล์ฟนะครับตามความเร็วรอบของเครื่องยนต์นะฮะ ปัญหาของนี้คือ เสียบ่อยนะฮะเพราะลูกค้าก็จะส่งมาซ่อมอยู่เรื่อยๆไม่จานแตกนี่เป็นรอยรอยแตก ที่เขาให้ที่อื่นเชื่อมมานะครับ แต่อันนี้ฮะมันจะมีจุดหนึ่งที่ว่า เวลาใช้เนี่ยเราผู้ใช้จะไม่ค่อยทราบนะฮะ เราก็ทำให้ <coughs> ตัวนี้จะเสียบ่อย ก็คือจะมีจุดเนี่ยฮะจุดอัดจระบีหัวอัดจระบีตรงเนี้ย พอประมาณสักใช้ไปสักประมาณหกเดือน เนี่ยควรจะอัดครั้งหนึ่งฮะ จระบีเพราะ จะเป็นชุด ด้านในเนี่ย อัดแล้วก็จระบีก็จะเข้ามาด้านในร่องเนี้ยครับ ช่วย การหล่อลื่น แล้วก็ด้าน ภายใน ของชุดคลัตช์นี้ก็จะเป็น ตัววิ่งเข้าออก ถ้าไม่ได้อัดจระบีหรือจระบีขาดเนี่ยก็จะร้อนแล้วก็ แตกหักได้นะครับ เพราะนั้นจุดหนึ่งที่ผู้ใช้ควรจะทราบก็ตรงนี้ฮะ ไม่งั้น จุดนี้ นี่คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ตุ้มคลัตช์เสียบ่อย